สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืนนะคะ วันนี้เรามารู้จักลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และก็ดวงดาวกันนะคะ ดวงอาทิตย์เมื่อเราตื่นนอนตอนเช้าจะมองเห็นแสงสว่างจ้าที่ขอบฟ้า และเมื่อเวลาผ่านไปแสงสว่างนั้นจะสว่างมากขึ้นทุกที และมีดวงไฟกลมดวงใหญ่ลอยขึ้นพ้นขอบฟ้า เราเรียกดวงไฟยักษ์นี้ว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปในตอนเย็น แสงสว่างหายไปในยามค่ำคืน เราจะมองเห็นสิ่งหนึ่งบนท้องฟ้า ส่องแสงสว่างสีเหลืองนวล เราเรียกสิ่งนี้ว่าดวงจันทร์ ดวงดาวในยามค่ำคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง และไม่มีเมฆนอกจากมองเห็นดวงจันทร์แล้ว เรายังมองเห็นดวงไฟเล็กๆ บางดวงมีแสงระยิบระยับ บางดวงมีแสงนิ่ง เราเรียกดวงไฟเล็กๆนี้ว่าดวงดาว ต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆอ่านคำ อ่านและเขียนคำตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการอ่าน วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านบทที่ 13 นะคะ พร้อมที่จะทบทวนการอ่านหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทอบท ทออีทีไม่เอกที่ บทที่ 13 สรอักสระ อโอโอ สระโอ บทที่ 13 สระโอ ตัวหนังสือสีฟ้านะคะ บอบอโอโอ บโอโบ ปอปอโอโอ งอองอ ปโองอโปง มอไอไมไม่โทไม้ อเอกอเอก ไม้เอก ปโองอโปงไม่เอกโป่ง อ่านเป็นคำนะคะ บโอโบ ปโองอโปงไม่เอกโป่ง คำหลังรูปภาพคำที่ 1 นะคะ บโอโบ พโอโค ขอโอโถ ขอโอโผ ซอโอโซไม่เอกโซ่ ลอโอโลไม่เอกโล ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม ลออูกอลูก ปอโองอโปงไม่เอกโป่ง ลูกโป่ง มออามาไม่โทม้า ยอโอกอโยก ไม้โยก ขออาวอขาวไม่โทข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพด อ่านเป็นคำนะคะ โบ โถ โข โผ โซ่ โล แตงโม ลูกโป่ง ไม้โยก ข้าวโพด ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียนนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดเล่มสีชมพูขึ้นมา วันนี้เราจะมาเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ตัว V พิมพ์ใหญ่แล้วก็ V พิมพ์เล็ก W พิมพ์ใหญ่แล้วก็ W พิมพ์เล็ก อย่าลืมเขียนชื่อและชั้นด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียนเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์ 6 ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 20 นะคะ วันนี้เราจะมาลบจำนวนและเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ลบจำนวนคือจำนวนนั้นจะต้องน้อยลงไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่วิธีการลบเราจะลบจากหลักหน่วยก่อน เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาลบกัน ลบเสร็จแล้ว เมื่อหลักหน่วยลบเสร็จแล้วก็เอาหลักสิบที่อยู่ด้านหน้ามาลบ ถ้าหลักสิบที่อยู่ด้านหน้าไม่มีตัวลบ ก็ชักหลักสิบที่อยู่ด้านหน้านะคะ ลงมาตอบเป็นคำตอบด้านล่างได้เลย ถ้าเด็กๆคนไหนทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ